โม่ครับ
ค่ะ
นี่นะฮะใครที่เห็นเธอคนนี้ครับ สวยแล้วก็มีลักยิ้มหน่อยๆเนาะลูกโม่เนาะนะฮะลูกโม่มาจากไหนครับ
จากมาเพิ่งมาจากสยาม
สยามพารากอนหรือว่ามาจากไหนบ้านพักอยู่ไหนฮะ
บ้านพักอยู่ลาดปลาเค้าค่ะ
ลาดปลาเค้านะครับเบอร์ห้องมีไหม
592/202
โอเคครับถ้าหนุ่มๆอยากรู้จักครับไปเคาะได้นะฮะเธออยู่แถวนั้นนะครับนี่ฮะนะครับมาทำอะไรครับวันนี้กับ
โอ้
Jack Dorson
เจาะสะดือ
เจาะสะดือนะครับนี่ครับสะดือสวยๆของเธอครับนะฮะ ตามเธอมาครับนะฮะ เธอเป็นคนขี้อายจริงๆแล้วเป็นคนขี้เอาใช่ไหม
เฮ้ย
เอ้ยรู้จริงแล้วก็ปล่อยท้องลงมาเต็มที่ครับนะครับ
เขาพูดไป พี่ขอกอไหลได้ปะ
ได้ครับนะฮะ
จีบได้ปะ
ได้ครับนะฮะ ผ่อนคลายนะครับอย่าเกร็งนะฮะไม่เจ็บอย่างที่พี่บอกครับน้องลูกโม่ครับนะฮะครับไม่เกร็งนะฮะไม่เกร็งครับ ผ่อนคลายนะฮะครับผ่อนคลายเยอะๆครับแล้วลูกโม่จะบอกว่าเออใช่ไหมพี่แจ็คมันไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยนะฮะครับนะฮะ ของลูกโม่นี่ดีอย่างนะฮะเป็นสะดือที่เหนียวจริงๆครับนะฮะเหนียวมากนะฮะค่อนข้างจะเหนียวพี่ชอบครับสะดืออย่างงี้มันไม่ขาดครับลูกโม่นะฮะครับนะเราใส่ไปเถอะไม่มีขาดครับเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแต่เกร็งนิดนึงนะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะไม่เจ็บก็ดีแล้วสะดืออย่างนี้พี่ชอบครับแทงไม่อยากขึ้นเลย อ๋อมันเหนียวจริงฮะดีใจด้วยครับที่เจอสะดืออย่างเงี้ยมันจะเปราะเลยบางคนนะฮะบางคนเปราะเลยคือแบบง่ายมาก ต้องแจกบัตรครับนะฮะ รอไปก็เท่านั้นต้องเรียกบัตรคิวนะ รอจ้าพี่แจกให้นะ ดูแลไงคือลูกโม่อย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะฮะสวยงามครับขอกล้องหน่อยตรงกลางนะฮะอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกบริเวณนี้มันจะอักเสบนะข้างล่างเกี่ยวได้กระแทกได้นะฮะกินได้ทุกอย่างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะฮะสรุปแล้วไม่เจ็บนะบ๊ายบายยิ้มหวานๆด้วยคนหน้าตาน่ารักครับนะ